เอามาเล่นนี่เอามาเล่นนี่ อ้าว ไปสกไกลเลย ไปสกไกลเลย อ่ะ เอามา เร็วๆไปแล้วครับไม่สนใจใครแล้วครับ โอ้โหไปรื้อไปรื้ออะไรครับ หรือหนังสือการ์ตูนนิทาน อืม อือหือ ไหนคนมีหนวดอ่ะชี้ให้ดูหน่อยใครมีหนวด ไหนใครมีหนวด ใครมีหนวดอ้าว คนไหนมีหนวดชี้ให้ดูหน่อย ชี้ให้ดูหน่อยคนมีหนวดคือคนไหน นี่ลูกหมูสามตัว อันไหนหมูอันไหนหมาป่า ไหนหมูอ่ะชี้ให้ดูหน่อยหมูหมู หมูอยู่ไหนหมู หมูอยู่ไหน โอ้โหไม่ฟังอะไรเลย